ONE Championship ทาเครเซกาวาเลือกเชียร์ซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่9ชนะโจนาธาน แฮกเกอร์ตี้ ทาเครเซกาวาซูเปอร์สตาร์คิกบ็อกซิ่งชาวญี่ปุ่นออกมาให้ความเห็นถึงไฟหยุดโลกระหว่างโจนาธานแฮกเกอร์ตี้แชมป์โลก ONE มวยไทยและคิกบ็อกซิ่งรุ่นแบนตัมเวท 135-145 ปอที่จะป้องกันบัลลังก์วยไทยกับผู้ท้าชิงชาวไทยซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่9ในฐานะคู่เอกของศึก ONE 168 ที่จะจัดขึ้นที่เมืองเดนเวอร์รัฐโคโลราโดประเทศสหรัฐอเมริกาโดยจะถ่ายทอดสดในช่วงไพรม์ไทม์อเมริกาซึ่งตรงกับช่วง 7 นาฬิกาของเช้าวันเสาร์ที่ 7 กันยายน 67 ตามเวลาไทย สำหรับทาเครเซกาวาในฐานะที่เคยปะทะฝีมือกับซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่9มาแล้วเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมาในศึก ONE 165 เมื่อ 28 มกราคม 67 และเป็นฝ่ายพ่ายแพ้มาอย่างเจ็บแสบตั้งตารอชมคู่ปรับเก่ากับแชมป์โลกชาววังอังกฤษอย่างใจจดใจอ่โดยให้ความเห็นสั้นๆแต่แฝงความในใจชัดเจนว่า พวกเขาทั้งคู่แข็งแกร่งมากผมไม่รู้ว่าใครจะเป็นผู้ชนะแต่ผมอยากจะรีแมตช์กับซุปเปอร์เล็กดังนั้นผมไม่อยากให้เขาแพ้ สำหรับทาเครเซกาวามีคิวกำลังจะขึ้นสังเวียนในศึกใหญ่ไตรมาส 3 one ลุมพินี 81 ที่จะแข่งขันกันในวันศุกร์ที่ 27 กันยายนนี้ที่สนามมวยเวทีลุมพินี รามอินทรา โดยจะต้ององดวลกับแบล็คแพนเทอร์มวยครบเครื่องวัย 24 ปีจากสงขลาในกติกาคิกบ็อกซิ่งรุ่นฟลายเวท 125-135 ปอ ต้องมารอลุ้นกันว่าหากทั้งซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่ 9 และทาเครเซกาวาเสร็จสิ้นภารกิจของตนแล้วจะมีโอกาสกลับมาเจอกันภาค 2 ในอนาคตหรือไม่ ในศึก ONE 168 นอกจากคู่เอกหยุดโลกระหว่างโจนาธาน versus ซุปเปอร์เล็กยังมีทัพนักกีฬาระดับซูเปอร์สตาร์มาระเบิดความมันให้แฟนกีฬาการต่อสู้ทั่วโลกได้รับชมแล้วยังมีอีกหนึ่งนักชกไทยอย่างเสกสรรอขวัญเมืองจอมบูหัวใจใหญ่วัย 35 ปีจะดวลกับเลียมแฮริสันจอมบูเดือดวัย 38 ปีจากสหราชอาณาจักรในกติกามวยไทยพิกัดเฉพาะแคทเวท 140 ปอเช้าวันเสาร์ที่ 7 กันยายนนี้ห้ามพลาดเด็ดขาด สำหรับศึก ONE 168 สามารถจองบัตรเข้าชมในสนามผ่านทาง Ticketmaster คู่แรกเริ่มเวลา 7 นาฬิการรับชมการถ่ายทอดสดทางช่อง 7 HD กด 35 ภาษาไทย เริ่ม 10 นาฬิการวมทั้งติดตามข่าวสารอัปเดตได้ที่ Facebook ONE Championship Thailand เว็บไซต์ onef.com และ Instagram ONEChampth.